สวัสดีครับ อันทุกท่านที่เข้ามารับชม ในช่องบ่าวโดมสีเกต เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวโดมสีเกตนำนี้นะครับเด้อไปชมคลิปกันเลยครับผม คลิปนี้ก็อยู่ลานไม้ครับ มาเบิ่งอันลานไม้อัน ไม้ยูคากำลังเข้ามาครับตัวนี้ก็หน้าฝนกับหน้าหน้าเนี่ยไม้ยูคาก็บ่ค่อยหลายปานใด พนักงานทางพาลานไม้ก็ กำลังขีบไม้อยู่ครับตัวนี้ไม้ร่วม รับซื้อไม้ยูคา ไม้ร่วมไม้หยังรับซื้อเบิดครับ ขอแต่มีมา อยู่ลานไม้ บ้านหัวเราครับบุญรัตน์พืชผล นี่ครับเพิ่นกำลังเอาไม้ยูคามา เอาขึ้นไปแล้วคันรถหนึ่งคันรถ10 ล้อ นี่ก็กำลังขี่ไม้ร่วมมากองไว้ ต่อไปก็สิขี่ไม้ยูคาลง ตัวนี้ก็ไม้บ่ค่อยหลายปานใดเพราะว่ามัน หน้าบ้านเขา ถ้าแม่นเบิดหน้าบ้านเขาพุ่นครับไม้ยูคาจังสิหลายเพราะว่ามันตัดได้เด้ ตัวนี้มันก็ตัดบ่ได้หลาย แต่ว่าก็มีทยอยมาเรื่อยๆครับอยู่ลานไม้ กำลังแก่เสือก รถก็รอขีบ ราคาดีอยู่ครับไม้ยูคา ไม้ร่วม ไม้ฟืนไม้หยังก็ซื้อขอจะมี เอามาขายได้เลย เอาเบิดไม้ฟืนไม้หยัง แต่ว่าไม้ยูคามันก็สิราคามันก็สิดีแน่อยู่ดีกว่าไม้รวมอยู่ แต่จักเที่ยวแล้วนี่หรือว่ามันเที่ยวแรก
เดี๋ยวเลยครับเดี๋ยวอีกเดี๋ยวนึง
เที่ยว ว่า มันอัดมาได้ซ้ำนี่
มันก็ได้หลายคนอยู่ครับ
บ่
ตัดหน่อยๆตัดร้อย200กิโล
มื้อนี้ก็คิดว่าได้สองเที่ยว
ครับผม
อยู่ได้ที่กันเนาะสองเที่ยวพอดี
ครับ ลองเนี่ยจัก200-300กันอยู่ได้แล้ว
มัน หน้าน้ำแน่เนาะ
ครับบ่ยากอยู่
ถ้าแมนอยู่ถ้าบ่แม่นหน้าของโอเคเลยเนาะตัดทิ่มลงทิ่มลง โอ้ยได้ทำนี่ก็คุ้มแล้วละค่าน้ำหาค่าน้ำมันออกได้ค่าแรง ไปอีกมือหนึงมืออื่นก็เอาไหม
ครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ
แมนแมน
งานนี้บ่ค่อยมีแนวเฮ็ดนำแล้วตอนนี้ไปเรื่อยๆครับ
แมน เอาตัวนี้ละรายได้เสริม
เฮ็ดหน้าก็บ่ทันได้
<laughs> นี่ละรายได้เสริมราคาดีขอแต่เขามี ให้ตัดมาขอแต่เขามีเป็นอย่างเนาะตัดมาเรื่อยๆเด็ก
แกมันละ2รถป๊อกมันก็
พออยู่ได้แล้วละน้ำมันก็เติม100เบิดมือแม่นบ่
100แค่ได้3เที่ยวไปแล้วครับ
พูนั่นพอดีพอดี นี่ก็แป้วอีกเที่ยวหนึง กลับมากับเข้าบ้านพักผ่อนได้เลย มือไม่กับ ไปตัดใหม่แมนแมน บ่ต้องเอาหลายดอกมือละสองเที่ยวก็พอแล้ว
เดี๋ยวละพันก็อยู่ได้แล้ว
แมนแมน โอ้ยเขาสู่แดดเนาะใส่ บ่าวนอดสีเกตไปใส่ก็ไปเห็นว่ะ สร้างลูกน้องเขาไปใส่ ลูกน้องเขาไปใส่
ลูกน้อง
เออ
โอ้เพิ่นเมื่อยเพิ่นพักผ่อน
อ๋ออีกแล้วพักผ่อนโอ้
ปวดหลังปวดเอวเพิ่นเนาะ
โอ้ยังอยู่นอนอยู่ห้องอีกล่ะ ตายล่ะ ครับขีบใหม่ลงเสร็จเรียบร้อยสร้างพักเพิ่นก็ สิไปพักผ่อนในบัดนี้สร้างพระ
ข้าไม่กินมาโอ้
เออเอา ได้เวลาเพิ่นพักผ่อนแล้วล่ะซ้ำใหม่สิขึ้นน่ะเพราะเพิ่นนั่นบ่ย่านแดดด้วยนั่น บ่ย่านแดดยืนสู้แดดดี คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวโดมสีเกียรตินี้นะครับเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม